สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับครูเนเหมือนเดิมนะครับ เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะ เรื่องในวันนี้ก็คือการวัดน้ำหนักนะครับ หรือว่าการชั่งน้ำหนักนั่นเอง นักเรียนพอเข้าใจกันหรือยัง หรือว่าเคยเรียนหรือว่า พ่อแม่เคยบอกมาแล้วนะครับ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับ การชั่งน้ำหนักหรือการวัดน้ำหนักนะครับมา เครื่องชั่งนะครับ เครื่องชั่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนเกี่ยวกับเครื่องชั่งแบบนี้นะครับ ดูในรูปเลย เครื่องชั่งในนี้มีอะไรบ้าง มาดูกันเลยครับ ข้างบนของเครื่องชั่งจะเป็นจานชั่งนะครับ นักเรียนก็เห็นแล้วเนาะจานชั่ง ในตัวเครื่องชั่งจะมีตัวเลขนะ มีหน้าปัด มีกระจกหน้าปัดเนาะ มีตัวเครื่องชั่งอยู่ อันใหญ่ๆเลยตัวเครื่องชั่งแล้วมีอะไรวัสดุหลายๆอย่างอยู่ข้างในตัวเครื่องชั่งนะครับ และมีตัวกิโลกรัมนะ มาดูต่อเลยครับ มาอธิบายนะครับว่า1 กิโลกรัมเนี่ย มีค่าเท่ากับ 1,000 กรัมนะครับ1 กิโลกรัมเนี่ยจากเลข0มาถึงเลข1เนี่ยคือเรียกว่า1 กิโลกรัม มีค่าเท่ากับ 1,000 กรัมนะครับ แล้วจากเลข0ถึงเลข1เนี่ยนักเรียนดูซิว่ามีทั้งหมดกี่ขีดครับ นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาถึงเลข1พอดีคือมี10ขีดนะครับจะบอกว่า1 กิโลกรัมมีค่าเท่ากับ10ขีดนะครับ10ขีดแล้ว ต่อไป1ขีดจะมีค่าเท่าไหร่ครับ1ขีดจะมีค่าเท่ากับ100กรัมนะครับ100กรัมนะครับ มาดูต่อไปเลย ดูตัวอย่างนะครับ อธิบายอีกทีนึง นะครับดูเครื่องชั่งเครื่องนี้เนี่ย ชั่งส้มไม่รู้ว่ากี่ผลเยอะมากเลย ชั่งได้ทั้งหมดไม่รู้เท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกัน เขาบอกว่า1 กิโลกรัมมีค่าเท่ากับ10ขีดนะครับ1ขีดมีค่าเท่ากับ100กรัม ถ้า2ขีดล่ะ2ขีดก็มีค่าเท่ากับ200กรัมนะครับ3ขีดล่ะ เท่ากับ300กรัม4ขีดล่ะ มีค่าเท่ากับ400กรัม8ขีดล่ะ มีค่าเท่ากับ800กรัมส่วน9ขีดล่ะ จะมีค่าเท่ากับ900กรัม10ขีดล่ะ จะมีค่าเท่ากับ1 กิโลกรัมนะครับ พอเข้าใจแล้วเนาะ มาดูรูปเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นรูปเครื่องชั่งแล้วก็ชั่งผลไม้ผักผลไม้นะครับว่า มีกี่กิโลกรัมมีกี่ขีดนะครับมาดูเลย เครื่องชั่งรูปแรกชั่งฟักทองเนาะ เครื่องชั่งรูปแรกเครื่องชั่งฟักทอง ดูจากเข็มนะครับ เข็มที่ตราชั่งหน้าปัดตราชั่งนะครับ เข็มชี้เลข2เข็มชี้เลข2มีค่าเท่ากับ กี่กิโลกรัม2 กิโลกรัม ถ้าคิดเป็นขีดล่ะมีทั้งหมดกี่ขีด เลข0มาถึงเลข1มี10ขีด เลข1มาถึงเลข2มีอีก10ขีด10บวกกับ10เท่ากับ20ขีด20ขีดหรือ 2,000 กรัมหรือเรียกง่ายๆว่า2กิโลกรัมนะครับต่อไปมาดูเครื่องชั่งแครอทอันที่2ครับ ชั่งแครอทนะครับแครอทมีเยอะเลยแครอทดูจากเข็ม ตราชั่งนะครับ ชี้ไปที่เลข1นะครับชี้ไปที่เลข1นะ เลข1ก็คือมีค่าเท่ากับ1กิโลกรัมหรือมีกี่ขีด0ถึงเลข1มีทั้งหมด10ขีดนะครับหรือเรียกว่า1กิโลกรัม โอเคต่อไปมาดูกันต่อไปนะครับ มาดูเครื่องชั่ง อันนี้นะครับเครื่องนี้นะครับ ชั่งสับปะรดนะครับ สับปะรด มี2ลูกดูจากเข็มแล้ว ชี้เกินถึงเลข2ไหมถึงเลข2แต่เลยเลข2ไปอีกหน่อยนึง เลยเลข2ไปอีก3ขีด แสดงว่าสับปะรด นี้มี น้ำหนัก เลยเลข2ก็ต้องมี2กิโลกรัมแล้ว2กิโลกรัมแล้วบวกอีกกี่ขีด1 2 3แสดงว่าสับปะรดนี้หนัก2กิโลกรัมกับอีก3ขีด2กิโลกรัม3ขีดนะครับ สับปะรดหนัก2กิโลกรัม3ขีดส่วนฟักทองลูกนี้ลูกใหญ่เลย มาดูกันเลยครับ ฟักทองลูกนี้เข็มชี้ไปตรงที่ เลข1ไหมหรือว่าเลข2ไม่ใช่สักอันเนาะ ชี้เลยเลข1แต่อีก1 2 3 4กับอีก4ขีด สรุปว่าฟักทองลูกนี้มีน้ำหนัก1กิโลกรัมกับอีก4ขีดนะครับ สำหรับวันนี้นักเรียนหลายๆคนนักเรียนทุกคนเนี่ยพอเข้าใจพอทราบกันแล้วเนาะ ว่าการวัดน้ำหนักการชั่งน้ำหนักเนี่ย เป็นอย่างไร 1 กิโลกรัมมีค่าเท่าไหร่10 ขีดมีกี่กิโลกรัม นักเรียนก็พอเข้าใจแล้วนะครับ ให้นักเรียนลงมือทำนะครับทำงานทำแบบฝึกหัดทำใบงานที่คุณครูได้มอบหมายให้นะครับสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนได้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ